จนกระทั่งถึงผอ.เราจะได้แก้ร่วมกันนะครับ วันนี้สิ่งที่เราได้นะครับก็คือสิ่งที่ ข้อสะท้อนหรือ feedback กลับมา ซึ่งเป็นความจุดประสงค์ของเราที่อยากจะรับรู้รับทราบในการนิเทศติดตามให้ขวัญกำลังใจนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างปัญหาที่สะท้อนกลับมา ก็เหมือนเหมือนกันกับทุกกลุ่มสาระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมนักเรียน ไม่เข้าแถวมาสายขึ้นห้องเรียนช้าขยะเต็มห้อง กินแล้วไม่เก็บนั่งจู๋จีหรือกรณีชู้สาว บุหรี่ไฟฟ้าอย่างนี้ หรือแม้กระทั่ง โครงสร้าง ของการบริหารจัดการภายในโรงเรียนของเราก็สะท้อนกลับมาเพิ่งมีกลุ่มสาระนี้นะครับ นอกนั้นก็คาบการเรียนการสอนเนาะก็ทางกลุ่มสาระคณิตศาสตร์โดยทะเบียนวัดผลท่านก็